เราจะเดินทางไปรถตู้ ไปจังหวัดนครสวรรค์เราจะไปยังไง รถเราจะผ่านที่ไหนบ้าง ถ้าเราจะเป็นต้องลงกลางทางเราลงที่ไหนได้บ้าง แล้วซื้อตั๋วตรงไหน รถจอดตรงไหน ค่ารถเท่าไหร่ ในคลิปพี่อ้อมีคำตอบนะ
ไปได้ทุกที่กับพี่อ้อคนหมอชิตจ้า
ออกตกเหนือใต้ ไปได้ทุกที่ พี่อ้อคนนี้ อาสาพาไป ฝากกดติดตาม กดแชร์กดไลค์ เป็นกำลังใจให้พี่อ้อคนหมอชิต
ใช่ สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับพี่อ้อคนหมอชิดนะคะ วันนี้พี่อ้อก็จะพาไปสอบถามข้อมูลกับรถนครสวรรค์นะคะ นครสวรรค์ก็มีกับทั้งรถตู้และรถมินิบัสนะคะ รถถาวรฟาร์มพี่ไม่แน่ใจเนาะว่าจะมีรถ รถมินิบัสไหมนะคะ เดี๋ยวเราไปถามข้อมูลกันเลยค่ะ ว่ารถเขามีกี่โมงและคันคันสุดท้ายกี่โมงนะคะ สอบถามกันค่ะ ตามมาเลยค่ะ อ้าวเราก็เจอพอขลอนะคะพอขลอก็อยู่นี่พอดีเลย เราก็ สอบถามกับพี่เขาได้นะคะ พี่อ่ะเอาพี่ใส่ ก็ อันนี้ก็รถ เป็นรถตู้รถสะอาดมากเบาะนั่งน่านั่งมากนะคะ รถเพิ่งมาถึง พี่ก็อยากจะรู้ว่าค่ะว่ารถเราอะ เที่ยวแรกกี่โมง ออกจากกรุงเทพออกจากหมอชิต
ก็
พูดไปเดี๋ยวค่ะ
ก็อาคารรถตู้ ฝั่งตรงข้ามหมอชิต
ฮะ
ใต้ทางด่วน อาคาร รถตู้ขนาดเล็ก
จอดเรือ
อาคารรถตู้ขนาดเล็ก
มานั่งคุยก็ได้ไม่เป็นไรพี่
ก็จะมีเริ่มตั้งแต
มันดึง่ ไมค์มันดึงมันดึงเสียงได้
ตีห้า
เที่ยวแรกตีห้านะคะ
ครับ เที่ยวแรกตีห้า แล้วก็มีทุกชั่วโมง มีทุกชั่วโมง
อ๋อ ชั่วโมงละคันเนาะ
ครับ ชั่วโมงละคัน ก็
คันสุดท้ายกี่โมงอะคะ
ประมาณหนึ่งทุ่มคันสุดท้ายนะครับ
ประมาณหนึ่งทุ่มจะหนึ่งทุ่มจะหมดเลยหรือว่าถ้าเต็มก่อนแล้วเราออกก่อน
ก็ มันก็เต็มก่อนออกก่อน ถ้าเกิดเต็มก่อนนะนะ เพราะเป็นรถตู้
รถเรารถเราผ่านที่ไหนมั่งอะพี่
ก็สายเอเชีย เอ่อ เริ่มตั้งแต่ อยุธยานะครับ อ่างทอง สิงห์บุรี แยกชัยนาท แล้วก็ แยกอุทัย ก็นครสวรรค์เลยครับ
อืมแยกพยุหะเราก็จอดไหม
อ่า จอดครับ
แยกพยุหะเราก็จอด
ตรงไหน ก็ผู้โดยสารจะลงตรงไหนก็จอดได้หมด
จอดได้หมด
ครับ
อ้าว อันนี้ถามนอกรอบแล้วอย่างแยกอยุธยาถ้าซื้อตั๋วเราก็ขายใช่ไหม
ก็ถ้าอยุธยานี่มันจะมีรถ เอ่อเฉพาะอยุธยาเขาอยู่แล้วเนาะ
อ่าอ่า ไม่แต่ถ้าเขาถ้าเขาอยากซื้อตั๋วเรา
แต่เขาต้องการอยากจะขึ้นที่นี่ก็ ราคาก็น่าจะเป็นนครสวรรค์ราคานครสวรรค์
ราคานครสวรรค์แล้วราคารถเท่าไหร่อะคะ
ครับ ราคารถตอนนี้ก็อยู่ราคาที่ร้อยเก้าสิบสี่บาท
มีเศษด้วยไม่ตัดเศษ
ไม่ตัดเศษเพราะราคาขนส่งเลย
ไม่ปัด อืมราคารถก็จะหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่บาทนะคะ
ครับ ร้อยเก้าสิบสี่บาท
เมื่อก่อนเมื่อก่อนเท่าไหร่อะพี่ขึ้นมาขึ้นมายี่สิบบาท
เมื่อก่อนร้อยแปดสิบสองบาท
ขึ้นมาขึ้นมาสิบสองบาทอ๋อ
ขึ้นมาสิบสองบาทครับ ขึ้นมาสิบสองบาท
ขึ้นมาสิบสองบาทรถจอดอยู่อาคาร A
อา
อ่าไม่ใช่สิ
อาคาร
จำหน่ายตั๋วอาคาร A ช่องที่เท่าไหร่นะคะ
ก็เข้าไปนะมันจะมีหลายหลายบริษัท ครับ
แต่ของของบริษัทเราอะ
ของถาวรนี่ก็อยู่อาคาร A ช่อง เอ สิบเอ็ด
ช่อง เอ สิบเอ็ด นะคะของถาวรทัวร์นะคะช่อง
ครับช่องเอสิบเอ็ด
เอ สิบเอ็ด
ครับ
แล้วเบอร์โทรก็เดี๋ยวจะทิ้งไว้ใต้คลิปให้
เบอร์ ครับ
จองตั๋วนะคะแล้วมีแอปจองอะไรไหมของของถาวรทัวร์
อ่าอันนี้โทรโทรเบอร์โดยตรงเลยครับ
โทรจองนะคะโทรจองนะคะ
โทรเบอร์โดยตรงเลยฮะ
เราเราก็รู้แล้วเนาะขอบคุณมากพี่
ครับผมครับครับพี่
ขอบคุณค่ะเราก็ได้รู้ข้อมูลกับรถถาวรถาวรฟาร์มถาวรทัวร์
ใช่แต่วันทัวร์
ถาวรทัวร์นะคะ มันจะติดถาวรฟาร์มเมื่อก่อนจะเป็นถาวรฟาร์มเนาะ เราก็ได้รู้ข้อมูลกับรถนครสวรรค์นะคะแล้วถ้าเบอร์โทรเดี๋ยวพี่อ้อก็จะขอเบอร์โทรพี่อ้อก็จะทิ้งไว้ใต้คลิปให้ทุกคลิปนะคะถ้าสงสัยอะไรเดินทางไม่ถูกก็ทักไลน์มาหาพี่อ้อได้นะพี่อ้อก็จะทิ้ง ไอ ดี ไลน์ไว้ให้ ก็ เราก็ก็บ่อยเนาะ แล้วก็ขอบคุณพขล รถนครสวรรค์ให้ความร่วมมือเราเป็นอย่างดีเลยบางคนเขาไม่อยากคุยไม่รู้เป็นอะไร เราฝากกดติดตามพี่อ้อคนหมอชิดด้วยนะคะเราก็จะได้รู้ได้ทราบข้อมูลดีๆกับรถเส้นทางต่างๆนะคะ ที่พี่อ้ออัดคลิปลงแล้วก็ ถ้ามีปัญหาหรือว่าในการเดินทางว่าไปไม่ทันรถจะจองตั๋วจะอะไรอย่างเงี้ยก็ลองเข้ามาถามพี่อ้อได้นะคะใน ไอ ดี ไลน์นะก็พี่อ้อก็จะมีคำตอบพี่อ้อตอบอยู่คนเดียวตอนนี้เพราะว่าช่องยังไม่ดังแต่ว่าเราก็ เหมือนก็เป็นเพื่อนกันปรึกษากันนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะอย่าลืมนะคะเพื่อนคุณอยู่หมอชิดค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ